สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปมาเยี่ยมชม บอนไซบ้านเพื่อนสมาชิกนะครับ บ้านของ ลุงยีวาไรตี้นะครับ ซึ่ง จะเป็นเพื่อนสมาชิกที่ ได้ทำคลิป ทาง YouTube ด้วยกันนะครับ ก็สามารถที่จะ
Apa tak? Oh,
ไปติดตามชมได้นะ ครับที่ช่อง
sampai pokok tu.
ลุงยี varity chanel นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนนะครับ
Ni buku kru lah.
เรามาดูกันนะครับว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ music นี่แต่แต่แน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 ่เด้อ <laughs> ส่วนมากนะครับก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับ เพราะว่าลุงยีก็จะเป็น ผู้ที่มีความชำนาญทางด้านมะพร้าวเสียส่วนมากนะครับ ก็จะมีต้นอย่างต้นนี้นะครับ จะเรียกว่าต้นผู้นายพลครับผม ดอกจะสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้จะเป็น ต้นข่อยครับ อายุกี่ปีแล้วครับลุงยี
อันนี้ประมาณ 4-5 ปีครับ
4-5 ปีนะครับ ก็9 ปีใช่ไหม
ได้ครับประมาณ
4 กับ 4 กับ 4 กับ 5เป็น 9
ครับ ครับ
4 ถึง 5 ปีครับผม
ครับ 4-5 ปี อันนี้ก็เป็นมะพร้าวลูกเล็กครับ
อ๋อ
ไว้ทำบอนไซ
มันมีความแตกต่างยังไงกับมะพร้าวทั่วไปครับ
คือกะลาครับมะพร้าวลูกเล็กกะลาก็จะเล็ก
อ๋อ
ลำต้นก็จะเล็กตามไปด้วยนะ
อ๋อครับครับ
ครับ อันนี้ก็คือเรา ไว้สักพักหนึ่งให้รากมันยาวมานิดหน่อย แล้วเราก็จะแกะ นะครับ
แต่ว่ามันจะเป็นสีเขียวใช่ไหม
อันนี้คือสายพันธุ์สีเขียว
สายพันธุ์นี้ เพราะว่ามันจะมีสายพันธุ์ สีส้มสีแดงด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับครับ
เป็นมะพร้าวไฟ
ครับผม เองก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากมายนะครับทางด้านมะพร้าวนะครับ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น สีส้มปนเขียวนะฮะ ก็คืออย่างต้นนี้นะ
สีส้มปนเขียว
ครับต้นนี้ก็เช่นกันนะฮะ เป็น กะลาเล็กเหมือนกันแต่ว่าสีจะออกส้มปนเขียวนะฮะ
อ๋อครับผมแสดงว่าสายพันธุ์ของมะพร้าวเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
มีสายพันธุ์อะไรที่จะแนะนำให้อีกไหมครับ
ก็ในเรื่องของมะพร้าวมันก็ ก็มีหลาย สายพันธุ์นะไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวแกงเฉพาะมะพร้าวแกงก็มี หลายสายพันธุ์นะครับ ในลักษณะของกะลาแล้วก็ สีของ กาบใบก็แตกต่างกันว่ากันไปตาม สายพันธุ์นะครับ
ครับผม
แต่ว่า ในการทำบอนไซมะพร้าวนั้น สายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมก็เป็นกะลาเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็น
กะลาเล็ก
สีเขียวหรือว่าสีส้ม ถ้ากะลาเล็กมันจะโดดเด่นนะฮะ
อ๋อครับผม
ในการทำบอนไซ รากโยงหรือว่ารากลอยนะครับ
ครับ เพื่อนๆที่อยากจะ ดูให้ชัดเจนกว่านี้นะครับก็สามารถไปเสิร์ชหาดูในช่องลุงยีวาไรตี้นะครับ
อันนี้ต้นจิกน้ำครับเนี่ยนี่จิกน้ำนะ นี่ครับ
ครับต้นนี้ลุงยีบอกว่าเป็นต้นจิกน้ำครับผม
ครับขุดมาตามคลองเนี่ยแม่น้ำสายบุรีนี่ฮะ ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาทำบอนไซได้นะครับ
ครับผม
และก็เลี้ยงไม่ยากนะครับ
ครับเป็นไม้พื้นบ้านที่หาง่ายใช่ไหม
ขุด ครับ ครับแล้วก็ ไม่งอแงนะฮะ
ดอกก็สวย
ครับติดง่ายครับผมลงกระถางแป๊บเดียวก็แตกยอดใหม่แล้วฮะนี่ฮะเนี่ย
ครับครับ
นี่ก็ต้องดัดกิ่งตรงนี้นะเราจะวางทรง ตามใจเรานะว่า
เป็นศิลปะลายเซ็นของแต่ละท่าน
ครับ มันเบอรี่นะฮะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
มาเบอรี่ ก็โด่งดังอยู่เหมือนกันนะครับ
นะครับ นี่ก็ปักชำง่ายๆนะ
เป็นที่ได้รับความนิยมในการทำบอนไซด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ครับอันนี้ลูกชายปักง่ายๆ
อ๋อครับครับ
ง่ายง่ายมากนะต้นไม้ง่ายๆทั้งนั้น
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาดู
อย่าไปเล่นของยากนะของยากมาก
ครับครับ เดี๋ยวเราดูผลงานเล็กๆของต้นมะพร้าวกันนะครับ นี่ก็คือผลงานของลุงยีนะครับ
นี่สามต้นนี้ทำพร้อมกันนะสามต้นนี้
ทำพร้อมกัน
ครับ
ตอนนี้ก็เอาใบออกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้เรากำลัง ตัดเขียงนะครับเพื่อไว้ ใบใหม่กาบใหม่ที่ จะทำให้เล็กกว่าเดิมนะฮะ อย่างต้นนี้นะเราทำเรื่อย ตัดเขียงเรื่อยๆมันก็จะเล็กกว่าเดิมนะครับ
ครับ หมายถึงว่าถ้าไม่เอาออกตรงนี้ มันก็จะยาวใช่ไหมฮะ
ครับผม
แสดงว่านี่ก็คือเป็นการ ย่อขนาดให้
ย่อขนาดของกาบใบให้สั้นลงครับ
สั้นลงใช่ไหมฮะ อนาคตก็ จะดูสวยอย่างแน่นอนเลยนะครับ
อย่างอันนี้ ก็คือตัด เฉียงไปเลยให้มันขึ้นมาใหม่นะครับ
อันนี้ใส่ถุงไว้ทำไมครับลุงยี
สวยกว่า อันนี้เป็นการป้องกันแมลงครับ
ป้องกันแมลง
แมลงหนอนอะไรมันชอบมากินยอดอ่อนนะฮะแล้วก็
อ๋อ
น้ำด้วยนะครับน้ำนี่ก็จะทำให้ยอดเน่านะ ก็ต้องเอาคลุมไว้นะฮะ
น้ำ
ครับเพื่อเป็น สุญญากาศนะครับ
อ๋อเป็นเคล็ดลับใช่ไหมฮะ
ครับผมเคล็ดลับ
เพราะว่าส่วนมากมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยนะครับ
ครับผม นี่มาดูสายขุด อันนี้คือสายขุดนะ ก็เป็นต้นในธรรมชาตินะที่เราขุดมานะครับ
อ๋อ ครับครับ
อายุก็ประมาณน่าจะ 4-5 ปีนะครับในธรรมชาติ
4-5 ปี
เป็นไม้ที่อยู่ในที่ร่มนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อเราขุดมาเนี่ยเราลงกระถางนะครับ เราต้องมาวางในที่ร่มก่อนนะครับเพื่อค่อยๆปรับแสงให้มันนะครับ
อืม
ถ้าเกิดเราขุดในที่ร่มมาเนี่ยลงกระถางแล้วก็ไปวางแดด มันจะปรับตัวไม่ทันนะ
อืมครับผม
ครับแล้วก็รากก็อีกเป็นส่วนสำคัญนะฮะ เราขุดมาเนี่ยรากมันต้องตัดนะ รากที่แตกที่ พับเนี่ย ถ้ามันมีรอยช้ำเนี่ย จะเกิดอักเสบนะครับมันจะลามแล้วก็
อืม
ตายในที่สุด
มันจะเกิดเชื้อราอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
แล้วก็มันก็จะเน่า
ครับ
ไปเรื่อยๆทำให้ต้องตายนะฮะ
ครับนี่เราปลูกเป็นลูกมาทางนี้
ครับผม
นี่เราปลูกเป็นลูกใส่ถุงดำนะ
เนี่ย
ครับก็ไม่มีเวลาที่จะลงกระถางนะครับ
โอ้ต้นนี้สีแดงสวยมากเลยนะครับต้น
ครับเป็นสีส้มก็คือ มะพร้าวไฟนะฮะเป็นแต่ว่าเป็นลูกใหญ่
ครับ อ๋อ
เป็นมะพร้าวแกง
มันจะมีสายพันธุ์ลูกเล็กก็มีใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือสายพันธุ์ลูกใหญ่
ครับครับ ครับ
แต่ว่าสีก็สวยนะครับเป็น
ครับ
สี คล้ายๆสีส้มนะฮะ
ครับ
สีส้มแต่ว่าส่วนมากเขาจะเรียกว่าเป็นมะพร้าวแดง
ครับ
ครับผม ดู ข้างหน้ามีอะไรอีกไหมครับลุงยี
ทั่วไปครับทั่วไป มาลงกระถางไว้
มะพร้าวไฟนะครับ
ครับมะพร้าวไฟ
ดูนะครับต้นนี้สวยมากเลยนะครับ
ต้องแต่งเยอะครับ
เป็น ไม้ที่กำลังสร้างนะครับ
ครับ
ก็คือว่ายังไม่จบนะฮะแต่ว่าดูแบบนี้ ก็จะเห็นว่ามีแววแล้วนะครับ มีแววว่าอนาคตต้องสวยอย่างแน่นอนเลยนะครับ ครับก็เป็นการมาเยี่ยมเยือนเพื่อนสมาชิก ที่รักในงานบอนไซด้วยกันนะครับลุงยีมีอะไรเสริมไหมฮะ
ก็ในเรื่องของบอนไซนะครับ ก็ การทำบอนไซนะก็ทำควบคู่กับการศึกษาเรียนรู้นะฮะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะต้องเรียนรู้นะครับ ในการเรียนรู้นั้นก็สามารถที่จะค้นหาได้ทั่วไปนะฮะตามนี้ สื่อต่างๆ สมัยนี้ก็หาง่ายครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ต้องซื้อหนังสือมาอ่านนะ
เออใช่ใช่
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ใช้แค่นิ้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
<laughs> โอเค ลุงยีมีอะไรจะฝากให้กับช่องลุงยีบ้างไหมครับ
ครับผม ก็ฝากติดตามช่องนะฮะลุงยี varity chanel นะฮะ
ครับผม
ก็งานบอนไซด้วยแล้วก็ เกี่ยวกับสิ่งดีๆในพื้นที่ด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ อาหารแล้วก็สิ่งแปลกๆใหม่ๆ ในพื้นที่นะครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ
ครับ อ๋อ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำบอนไซด้วยนะครับ ขอบคุณครับ